ฉันชื่อเล็กพ่อตั้งให้พ่อฉันชื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ฉันเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2426 ฉันเป็นลูกคนที่สี่แม่ของฉันชื่อสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พ่อของฉันรักฉันมาก พ่อเรียกฉันว่าลูกเล็ก และได้ตั้งกรมให้ฉันว่ากรมขุนพิษณุโลกประชานาถ เมื่อฉันอายุพอที่จะเรียนได้แล้วพ่อของฉันได้ส่งฉันไปเรียนที่ต่างประเทศ แต่พอฉันไปเรียนฉันได้พบกับสาวรัสเซียฉันก็ตกหลุมรักและขอเธอแต่งงานโดยที่ไม่ได้บอกพ่อแม่ฉันที่เมืองไทยเลย เธอคนนั้นมีชื่อว่าคาทเธอรินเดสนิสกีหรือคนไทยเรียกว่าหม่อมคาทเธอรินพิษณุโลก หลังจากฉันแต่งงานกับสาวรัสเซียฉันก็พาเธอกลับเมืองไทย เมื่อพ่อแม่ฉันทราบว่าฉันเอาเมียเป็นคนต่างชาติ ท่านทั้งสองโกรธฉันมากและไม่ยอมคุยกับฉันเลย ไม่นานนักหม่อมคาทเธอรินเมียของฉันก็ได้ตั้งท้องและได้คลอดออกมาเป็นผู้ชาย ตอนแรกพ่อแม่ของฉันไม่ยอมรับแต่พอพ่อแม่ของฉันได้เห็นหน้าหลานก็พากันเอ็นดูและรักใคร่เป็นอย่างมาก จนลืมไปว่าโกรธฉันเรื่องมีเมียเป็นคนต่างชาติ แม่ของฉันได้ให้ของขวัญหลานชายคนแรกเหมือนกับพิธีประสูติเจ้าฟ้าเลย ส่วนพ่อของฉันเมื่อเห็นหน้าหลานชายก็พูดกับแม่ฉันว่า ยังไงหลานคนนี้ก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขของฉันจะทอดทิ้งได้อย่างไร จากนั้นพ่อของฉันก็พูดต่อไปว่าหลานชายคนนี้แม้จะเป็นลูกครึ่งแต่ใบหน้าได้พ่อมาเต็มๆไม่มีเค้าโครงเหมือนฝรั่งเลย แต่พ่อฉันได้ชื่นชมหลานชายได้ไม่นานพ่อฉันก็ป่วยและเสียไป เป็นวันที่ฉันเสียใจมากที่สุดในชีวิต ลูกของฉันมีชื่อว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์เขาเป็นลูกชายคนเดียวของฉัน เป็นเจ้าชายเลือดผสมที่หล่อที่สุดในสยามเลยแหละ